สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชม พัดลมเป่า วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้นะครับ ที่เพคาชาเล่น ก็จะวิวน้ำยาที่กูรู้ตอนนี้แล้วกันนะ น้ำยาที่รู้ตอนนี้ก็ไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ น้ำยาแรก ก็คือที่จะทำน้ำยาก็คือน้ำยาแรกนะ น้ำยาตัวใหญ่นะครับใส่ อันนี้ใส่น้ำฟ้าใส่หมูยักษ์นะครับ เฮ้ย นี่แล้วก็ ใช่ไหมวะ ก็จะเล็กลงนะครับ เฮ้ยอ๋อนี่ตัวใหญ่เลย นี่นะครับประมาณนี้ นี่น้ำยา ก็น้ำยาต่อไปที่รู้ก็จะเป็นน้ำยาตัวเล็กก็แค่ใส่น้ำฟ้าตัวเดียวครับ ใส่ไป ทุกคนเนี่ยกระดกขึ้นมากินเลยฮะ ไม่ต้องสนใจใยดีเลยฮะ นี่ นะครับ น้ำยาต่อไปก็จะเป็นน้ำยา บินนะครับแต่ว่าใส่นกอย่างเดียวไม่ได้นะ ใส่ปลาเข้าไปด้วย ก็จะได้อันนี้นะครับ สวิมนะครับ นะ ก็ได้อย่างนี้นะครับนกธรรมดาคือมันบินไม่ได้นะ ก็คือบินช้ามากนะครับ อุ้ยบินโคตรช้า อันต่อไป เท้าไฟ นกแล้วก็ไฟนะก็จะได้เลย ใส่ walking ก็ใส่ น้ำยามา เอ้ยเอา น้ำยาหายใครกินนะ อ๋อเรากินไปแล้วนี่นะลืมเนี่ยแม่เท้าวะเห็นน้าวะ ไฟเนี่ยไฟล้วนๆรี อันต่อไปก็อันนี้กับล็อกระเบิดปุ้ม ไอ้ rocket แต่ rocket มันคือมันบังคับไม่ได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลย บังคับไม่ได้หมายความว่าไงดูนะ คือบังคับไม่ได้เห็นไหม เราปล่อยแล้วคือมันไปเลยอ่ะ ดีกัน เฮ้ยลงเฮ้ย วิธีก็คือให้ทุกคนเนี่ยเอาสูตรน้ำยาที่ผมบอกไว้นะเอาสูตรน้ำยา ของเจ้าปลานะครับ เราไปสวิงอย่างนี้ มันบังคับได้ตามใจนะดูนะ นี่เห็นไหมบังคับได้ตามใจเลยโอ๊ยพ่อเจ็บ
พ่อจะเอาไอ้นี่มานอนหนูขยับไปข้างหน้านิดนึง
โอเค มันนี่แล้วก็ไอความเท่ก็ใส่เจ้านก ใส่พริก มันจะได้เป็น walking มันจะเท่มากเลยทุกคนลองดู เดี๋ยววี part 2แน่เชื่อ เห็นไหมมันจะมีรอยไฟนะครับเวลาเราบินผ่านนะ เราบินผ่านมันจะมีรอยเท้าไฟนะครับ อันนี้มาเป็นการรีวิวน้ำยาก่อนแล้วกันนะคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปหาของ ก็อีกอันนึงนะครับเป็นผี ผีบินได้เปล่าไม่รู้ นี่ เป็นอะไรนะ โคสมอกนะครับก็กินเลย เป็นผีนะ บินไม่ได้ วิธีบินได้ก็รู้นะครับ เหมือนเดิมครับ นี่ ถ้าคุณแบบบินแบบช้าๆก็อันนี้แหละ บินช้าๆนะครับตอนนี้ ชิดนี่ไม่ใช่ ครับบินแบบช้าๆถ้าบินไปเลยก็แน่นอนครับทำ rocket ใส่นกใส่ระเบิดเข้าไป คุณก็จะได้มาครับ แหละ นี่ มันจะรู้ได้ปะวะ ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับส่วนน้ำยาอื่นก็มีนะ น้ำยาตัวเล็กบอกไปแล้วนี่นะ ดีกันดีกว่า ต่อไปจะเป็นน้ำยาล็อกเก็ตแบบมีเป็นถั่ว นี้อันนี้แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยว ใส่แล้วก็ใส่ระเบิดนะครับให้เอาอะไรมาให้กินอ่ะ เรากินแล้วกันนะ เพื่อทำให้กินเหรอ เฮ้ย ดูแต่ขา <laughs> ทำมา นี่นะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้พอแล้วนะ นี่เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากให้บังคับได้ก็เอานกกับนี่ใส่นะครับ นกกับปลาใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ เฮ้ยกดผิด ทิ้ง น้ำยาอื่นเดี๋ยวขอน้ำยาซอมบี้เนาะ ลืมทำยังไงวะ ไม่ใช่ นี่ ใส่มั่วนะ ไม่รู้ ไม่เคยทำ น่าจะได้ซอมบี้แล้วแหละ ใช่ไหมได้ซอมบี้ป่ะ ไม่เคยทำซอมบี้ดิ ลืมไปแล้วอะ แต่เคยทำอยู่ทำมั่ว อันนี้ เอา ทีนี้ไม่เอา นี้ อันนี้ ลองดูแล้วนะ เนี่ย สีดำปรับ เฮ้ยน้ำยาตดนี่ว่า อะไรวะ นี่น้ำยาเดิมไม่เอา เฮ้ย ลืมน้ำยาซอมบี้ทำไง อะ ผมจะมาทำน้ำยาสูบผีปอบ
ใส่กางเกงด้วย
นี่ มั่วไปเลยนะคน เดี๋ยวมั่วไปเลยนะคน กลายเป็นสูตรน้ำยาผีปอบนะ ว่าแล้วสปอร์ตโพชั่นยังไม่เสร็จ น้ำยาสูตรผีปอบ นะครับอันนี้คือสูตรแรก นะลอง โอ้น้ำยาสูตรผีปอบ ดึกดื้อดึกดื้อ น้ำยาสูตรแรกไม่พังด้วย เอ้า ดูเลย น้ำยาสูตรผีปอบน้ำยาสูตรหนอนมากกว่า หนอนดึกดื้อ จะดี เอ้ยบัก ไป ป้าบ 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 เราก็จะได้น้ำยาสูตรผีปอบมาดู นี่ถูกแล้วนะ มีพูดด้วยเหรอ เฮ้ยเล่นโววัตคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ โครนพู อ๋อคุณโครนฮิ เห็นไหมน้ำยาสูตรผีปอบคุณ อ๋อตัวกูเป็นผีกูเลยไม่ตาย มีบุ้มอยู่นี้เห็นไหม เนี่ย ออก ยาสูตรผีปอบ ก็ใส่มั่วไป ครับ น้ำยาสูตรที่ปรับ ได้มั่งไหม ไฟเวิร์กคืออะไร ลองน้ำยาก่อนเอาออกมาเซ ออกมา อย่านอนกินนะทุกคน มันจะตายอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห ปลากระเป้า ปลากระเป้า เฮ้ยปลากระเป้า ทำไงวะ อ๋อว่ายนี่ปลากระเป้า ใช่ไหม มีปลากระเป้าไหม พับเป้าปลากระเป้า นั่นนกปุกนก ไม่ได้มั้งน่าจะไม่ได้ ว่าแล้ว เมลอน หัวสมอง หมูยักษ์ ระเบิด น่าลองดูแล้วกันน้ำยาสูตรที่ปรับสูตรใหม่เพิ่งสร้างเลย รอดูน้ำยาสูตร
วัวอยู่ไหน
นี่ไง
ไม่ได้ไปหาไม่งั้นไม่ต้องออกจากบ้าน
โอ้โหน้ำยาตัว เอ้ย ต้องโหนด้วย เอาไป เดี๋ยวหาให้สอนหาคลิปนี้เลยละกันนะ มาบินก่อนลืม เคลียร์น้ำยา ครับ มาเดี๋ยวพาไปหาทุกคน เราสามารถเอาให้เพื่อนได้ด้วยนะแต่ต้องไปเก็บจากที่นั้นนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีนก ตรงต้นไม้แถวๆตรงนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงใกล้ๆนกเลยครับจะมีต้นไม้ตรงนี้แล้วก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับต่อไป ที่ทะเลทรายนะครับจะมีสองอย่างพาไปหาง่ายๆก่อนเลยนะครับ ทะเลทรายก็จะมีเพื่อนทำอะไร คนไทยซะด้วย ไอ้ตรงนี้มีระเบิด นะครับแล้วก็ตรงนู้นที่ซ่อนเร้น นะครับมันจะมีรูนี่ลงมาเลย ทุกคนจะบินมาแล้วก็ถึงที่นี่กลัวกันเลยเป็นพริก ฮะ เป็นพริกนะครับท่านผู้ชม พริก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 นะครับ
ไม่
จะได้เป็นพริก โอ้ได้นี้มีพริกแล้วก็อันต่อไป น่าจะสุดท้ายป้าทุกคน
เดือนมาก
ใช่ไหม มีตรงไหนอีกไหมล่ะอ๋อมีปลาใช่ไหมปลาก็แน่นอนครับอยู่ในน้ำแต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับว่าเอาซ่อนแม่ม เพราะมันซ่อนเร้นเลยนะครับให้ทุกคนลงมา โอ้โหว่ายโคตรนาน นะครับเห็นรูนั่นไหม เข้ามาดูมา ชื่อเกมก็วิกกี้วิสาดนะครับ ถ้าใครอยากเล่น ก็ตามชื่อดินี่นะครับปลาก็อยู่ตรงนี้นะครับทิ้งไป ผมไม่ใช้
เอากุญแจไป
นี่ขอโทษนะครับเมื่อกี้
กุญแจไปเปิดลูก
คำหยาบ ผมไม่ใช้นะ เปิด
นี่ไงกุญแจ
คือค่อยค่อย
อันเล็ก
แล้วก็อันสุดอันต่อไปก็เป็นแมงมุมนะครับ ทุกคนสุดท้าย แล้วคนมาตรงนี้นะครับแต่จริงๆควรต้องใช้น้ำยาตัวเล็กนะ ใช้น้ำยาแบบผมไม่ได้นะ เข้าไม่ได้นะครับเข้ายากมาก เดี๋ยว มืดอะ ตรงนี้ ถ้าใช้น้ำยาอันจริงๆถ้าใช้น้ำยาแบบผมคือเข้าไม่ได้นะ ครับแมงมุมก็ตามนี้นะครับมันจะมีแต่แมงมุมนะครับ มืดเลย อันสุดท้ายแล้วใช่ไหม ยากมากนะครับอันนี้ เนี่ยต้องใช้น้ำยาเลยนะครับ ตรงนี้ ให้ทุกคนไปผสมน้ำยาระเบิดใช้ระเบิด2อันใส่เจ้าหม้อไปนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูแป๊บ ตามแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมา น้ำยาที่ต้องใช้ก็จะมี3น้ำยานะครับน้ำยาระเบิด น้ำยาตัวใหญ่ น้ำยาตัวเล็ก ข้างในทุกคนถือระเบิดไปนะครับ ถือระเบิดไปทางนู้นนะครับ เอ้ยอย่าเก็บเอา เดี๋ยวช้ามาให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกินเลย แต่เขาบินข้างในไม่ได้นะต้องกระปากวาง บูม แค่นี้ก็จะสามารถเข้าไปได้แล้ว ผมก็จะกลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็แน่นอนก็ทำ potion ใหม่นะครับ potion ตัวใหญ่นะครับที่ช้อน ใส่ปั๊บแล้วก็คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณยังไม่ต้องกินอันนี้ก็ได้นะครับ ให้คุณเนี่ย บินก่อนนะครับ เอา rocket ไปก่อน ใส่ rocket ไปก่อนนะครับ เฮ้ย เพื่อน ขำมากคนเนี้ย เพียงของเรา ตลอดเลยเนี่ยไอเนี้ยคนเนี้ย ไม่เอาไม่กินเพื่อนเราไม่กิน เราไม่ต้องกินเราไม่อยากกิน กวน <laughs> สมาธิมาก มาขึ้นมาเลย ได้แล้วทุกคน บินไปเลย แน่นอนว่าตรงนู้น นกแก้ว ไปตรงนู้น คนบินมาเลยนะครับ แต่ถ้าถึงหน้าประตูนะคะต้องรีบกด reset เลยนะครับทิ้งไอ้นี่ไปก่อน นะครับทิ้งก่อน แล้วก็ reset player แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับโอ้ถ้าคุณเขาบินเข้าไปเลยเนี่ยตายแน่ มาแล้วตรงนี้นะครับเป็นตรงนี้นะครับให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับตรงช้อนอันนี้จะหายไปนะครับ ครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็ทำการวาร์ปกลับบ้านไปก่อนนะครับ ไปทำน้ำยาตัวเล็กนั่นเอง เพื่อจะข้ามสะพานไปนะครับ ดีกัน เอาไป เฮ้ยไม่เอาเพื่อน ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้นายโอนมาเยอะแล้ว เฮ้ยลืม อย่างหนึ่ง เราลืมได้ไง บิน กดผิดอีกเอ้า ก็แน่นอนครับจะทำน้ำยาล็อกเก็ต ต้องทำผมก็ได้แค่นี้ ทุกคนเดินไปก็แล้วกัน นะครับ ได้แล้ว แล้วก็เก็บน้ำยาขึ้นมา แล้วก็ไปเลย ไปตรงนู้นนะเอ้ยขึ้นตัวใหญ่มาก ยิงตบมือด้วย <laughs> ทางไหนวะทางนู้นไป แล้วก็บินไปแน่นอนครับต้องทิ้ง รีเซ็ต เก็บ ลุกขึ้นดิเฮ้ย เออ เดินมาตรงนี้ครับ แล้วกินตรงนี้นะครับ กินเลย เดินไป ขอเปิดแสงแป๊บนึงนะ แสงน้อยมาก นี่อย่างนี้นะครับทุกคนกระโดดไปเลย ถ้าคุณไม่ใช้น้ำยาตัวเล็กอันนี้มันจะลงไปข้างล่างนะครับทำให้เราตกลาวาตายถ้ากินน้ำยาตัวเล็กแล้วก็ มาได้นะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะตรงนี้ยากยากพอตัว เพราะว่ามันจะมีตรงติดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้มันติดเห็นไหม นี่แค่นี้ก็สบายนะครับแค่ตรงนี้กระโดดไปอย่างนี้นะครับกระโดดไปเอ้าไม่ทัน นะครับทุกคนก็เห็นแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บาย บ๊ายบายนะครับทุกคน